สาวเครียดหวั่นเพื่อนโกรธหลังด่าผัวต่อหน้าเพื่อน ชาวเน็ตจวกยับไม่ให้เกียรติผัว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีหญิงสาวรายหนึ่งตั้งกระทู้บนพันทิปโพสต์ระบายความรู้สึกหลังเกิดเรื่องไม่สบายใจ ขณะที่ไปเที่ยวล่องแพกับเพื่อนที่ทำงาน เหตุเพราะเธอเมาเหล้าและตะโกนด่าสามีต่อหน้าทุกคน หลังเพื่อนร่วมงานว่ายน้ำไปแซวสาว แล้วนำสามีเธอไปด้วย ซึ่งเจ้าของกระทู้อายุ ยี่สิบห้า ปี สามีอายุ สามสิบสอง ปี ส่วนคนอื่นเป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว ตนเองหวั่นใจกลัวเพื่อนโกรธและกลัวเสียบรรยากาศ ไม่รู้ว่าทำเกินไปหรือไม่ อีกทั้งยังมองว่าสามีไม่ให้เกียรติตนเอง ไม่มาขออนุญาตก่อน แม้คนแซวผู้หญิงคือเพื่อนสามีไม่ใช่สามีตนเอง ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตาม โพสต์นี้ก็กลายเป็นกระทู้ดราม่าพันทิปในข้ามคืน เมื่อชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เจ้าของกระทู้ว่าทำตัวไม่เหมาะสม การตะโกนด่าสามีต่อหน้าทารกำนัลนั้นไม่ถูกต้อง ทำให้คนมองตัวเองไม่ดี สามีต้องขายหน้า ถ้าไม่พอใจจริงๆ ควรไปคุยกันลับหลัง ไม่ใช่ทำแบบนี้ อยากให้เก็บสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียน จะได้ไม่ทำพลาดซ้ำอีกยิ่งไปกว่านั้นชาวพันทิปยังมองว่าเจ้าของกระทู้ต่างหากที่ไม่ให้เกียรติสามีและไม่สนใจความรู้สึกเขาเลย แต่กลับมากลัวเพื่อนไม่พอใจตนเองฝ่ายเดียว อยากให้ใส่ใจความรู้สึกของคนใกล้ตัวให้มากกว่านี้ แทนที่จะสนใจสายตาคนอื่นเป็นอันดับแรก